ส่วนที่จังหวัดระยองสาวโรงงานสุดช้ำมีโจรมาขโมยรถจักรยานยนต์ทั้งที่อีกแค่สองงวดจะผ่อนรถหมดแล้วค่ะ กล้องวงจรปิดที่ห้องเช่าที่ตำบลมาบข่าอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองบันทึกเหตุการณ์ที่คนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในห้องเช่าลักษณะดูลาดเลาพอเจอรถจักรยานยนต์ผู้เสียหายคนที่ซ้อนท้ายก็ปรี่เข้าไปถีบคอรถที่ล็อกไว้ค่อยๆเข็นรถไปอย่างรวดเร็วหายเข้าไปในความมืดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาตีสามยี่สิบเก้านาทีนางสาวณัฐพรเจ้าของรถพาไปดูจุดจอดรถพร้อมแสดงกุญแจรถคันที่ถูกขโมยไปบอกว่ารถคันนี้ผ่อนเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทผ่อนไปแล้ว สี่สิบ งวดเหลือเพียงแค่สองงวดจะครบสัญญาคืนเกิดเหตุจอดรถล็อกคอไว้ตามปกติพอเลิกงานกลับมาถึงห้องพบว่ารถหายจึงไปแจ้งความที่สภ.นิคมพัฒนาแต่ยังไม่มีความคืบหน้าหวังว่าตำรวจจะติดตามรถคืนให้ได้ หากประชาชนมีเบาะแสคนร้ายหรือว่าพบเห็นรถ Honda พี ซี เอ็กซ์ สีแดงทะเบียน หนึ่งกไก่ชช้าง เก้าหนึ่งสามแปด จังหวัดอุทัยธานีสามารถแจ้งได้ที่นิคมพัฒนาจังหวัดระยองค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ